รู้ว่าที่บอกว่าเป็นแฟนเพลงเนี่ย
ใช่
เป็นแฟนเพลงตอนไหน
เช็ดเช็ดสโนวา
หนู
ชอบชอบ
อุตส่าห์ดีใจว่าแบบเฮ้ยน้องเขาฟังเพลง inkwaruntorn ว่ะอะไรอย่างงี้
ชิลลี่ไวช็อคเท่านั้น
แต่ไม่ใช่ชิลลี่ไวช็อกนะคะ
ของพี่อิงก็ฟัง
อ่ะฟังนั่นแหละ
ฟังอันนั้นฟังมาก่อนไง
แต่ว่า ด้วยความชอบแซวก็คือแซวอะไรอย่างเงี้ยแหละ
ใช
มีครั้งหนึ่งแซวจนอิงโกรธเลย
่ ใช่ขอโทษจริง
โกรธมากแล้วปรากฏว่า
ๆอย่าบิ้วเลย
สิ่งที่บิวกิ้นส่งมาก็คือครัวซอง5กล่องค่ะทุกคนส่งมางอนะคะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นเวลาอิงเริ่มจะโกรธ สิ่งที่บิวกิ้นทำก็คือ
กินโคซองไหม
มันจะถามล่วงหน้าไปเลยว่ากินครัวซองไหมนะคะ
ครับ
บิวกิ้น อยากมันมีอุบิเหตุนิดนึงตอนนี้อิงขอให้บิวกิ้นช่วย ยื้อเวลาบนเวทีนี้แป๊บนึงได้ไหม ขอเข้าไปซ้อมชุดสักครู่
ได้สิ ได้สิ
ขอบอกตรงๆเลย
ได้สิ
อ่ะขออยู่กับบิวกิ้นสัก5นาทีค่ะเดี๋ยวมา
อ่า เอาละ อันนี้คือ คนอ่ะ
มีใครต่อไปดีอะไรเงี้ยค่ะก็มี list มาแล้วก็ พี่โบเนี่ยเป็นคนที่ทุกคนตื่นเต้นมากในห้องประชุมแล้วก็ตัวอิงเองด้วยตื่นเต้นมาก
จริงป่ะคะ
ใช่แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่หนูว่าตื่นเต้นเหมือนกันก็คือหนูกลัวพี่โบไม่รู้จักหนู
โอ้
หนูกลัวว่าแบบ
โอ้ยนาทีนี้ลูกสาวพี่ยังรู้จักหนูเลย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะฟังที่บ้านฟังเพลงน้องทุกคนค่ะ
ขอบคุณค่ะก็คือ
ร้องได้ด้วยนะ
อุ้ย
มีหน่อยมีหน่อย
จริงเหรอ ขอสักท่อนได้ไหมคะเป็นบุญให้หนู
เขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้ เชื่อยังคะ
My God
มีใน playlist ของพี่ด้วยค่ะเพลงของน้องค่ะ
My God พี่โบขอบคุณมากค่ะ
ร้องได้จริงๆ
หนูน้ำตาจะไหล
ร้องได้จริงๆค่ะขอบคุณค่ะเช่นกันค่ะพี่ก็ยินดีมากที่ได้มาในวันนี้ครับ
ขอบคุณนะคะ ค่ะก็อย่างที่บอกว่าหนูตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากแล้วก็
ตื่นเต้นจริงๆเพราะว่าหน้าไม่เหมือนตอนซ้อม
จริงเหรอ แต่เมื่อกี้หนูไม่ตื่นเต้น
ตอนซ้อมหน้าสบายๆมากเลย
ตอนนี้ตื่นเต้นเมื่อกี้พี่โบเดินมาแล้วเหมือนแบบเหมือนคนที่เราฟังเพลงมาตั้งแต่เด็กเดินออกมาแล้วร้องกับเราอ่ะหนูก็เลยรู้สึก
อ๋อฮะ ใช่
fulfill ตัวเองมากๆค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณพี่โบที่วันนี้มาร้องเพลงกับหนูนะคะ
ขอบคุณค่ะยินดีครับ ยินดีครับผมดีใจที่ได้มาเจอทุกคนเช่นกันนะคะคนดูทุกคน พี่โบเนี่ย กระหายในการได้ยินเสียงกรี๊ดของคนดูมาก
อ่ะทุกคนงั้น1 2
ๆสนามนี้สนุกใช่ไหม แฟนเพลงน้องอิงนี่ต้องอายุประมาณเท่าไหร่คะโดยเฉลี่ยแล้วส่วนมากจะอยู่ที่
จริงๆตอนแรกๆรู้สึกว่าจะเป็นแบบวัยรุ่นแต่ว่าพอ
อ่ะ
อ่ะทุกคนก็คือวัยรุ่น
อ่ะ
มันจะมีวัยรุ่นตอน ต้น
อ่ะ
ตอนต้นมากๆแล้วก็ตอนปลาย
อ่ะ พี่เอง
ค่ะ
วัยรุ่นตอนปลาย
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ จริงๆอิงว่า
ค่ะ
<laughs> พี่โบ จริงๆจริงๆทุกจริง
ไม่เป็นไรมันเป็นเรื่องจริง
ๆ มีทุกแบบเลย แล้วก็รู้สึกว่าแบบเหมือนค่อยๆ
ครับ
ขยายไปเรื่อยๆคือบางทีมีเด็กๆ ตัวเล็กๆ จิ๋วๆ อย่างเงี้ย เดินผ่านหนูแล้วก็หันมาพี่อิงอย่างเงี้ย
จำได้
หนูก็แบบเฮ้ยน้องเขารู้จักหนูได้ยังไงอะไรก็มีค่ะ
นี่ก็เป็นการบอกแล้วว่าคนรู้จักหนูเยอะแยะลูกอุ้ยเรียกลูกเลยนะคะเนี่ยเพราะว่า
ได้ค่ะแม่
ตัวสูงกว่าลูกพี่นิดเดียวพี่เลยเรียกแม่เลยนะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะแต่ว่าเมื่อกี้
จ๋า
แฟนน้องอิงนี่ประมาณอายุแบบน่าจะ20 ถึง 30ประมาณนี้ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่มีค่ะ มีประมาณนั้นด้วยใช่
ประมาณนี้ใช่ไหมจะถามว่ามีเสียงกรี๊ดแค่เท่าเมื่อกี้เองเหรอคะ
เฮ้ย
ถ้าจะขอดังกว่านั้นน่ะพี่ก็ไม่ได้ออกมาแบบช่วงยาวใช่ไหมแต่ว่า
อ่า ค่ะ
พี่กระหายมัน <laughs> พี่ไม่ได้ยินเสียงเหล่านี้มาประมาณ 2 ปีกว่าในช่วงโควิดค่ะน้องขา
<laughs> อ่ะ งั้นเอางี้ เราเดินไปตรงนู้นกันเราก็ให้ทุกคนกรี๊ดหนึ่งสองสามไปค่ะ
ได้ค่ะเอาเลยเอาเลยขอสักทีใส่แรงๆได้ไหมคะ เอาเหงื่อออกแล้วเนี่ยจะมีคนที่ตอบไม่ชัดเลย มันเป็นของน้องด้วยนะ
ค่ะใช่
ไม่ใช่ของพี่คนเดียวทุกคนที่มาในวันนี้นี่คือมาเพราะน้อง
ค่ะ
ไม่มีใครรู้ว่าพี่มาวันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
อ่า
ก็นั่นแหละอย่างที่บอกไปว่า <laughs> หนูตื่นเต้นมากที่ได้เจอพี่โบแล้วก็ในห้องซ้อมเราคุยกัน
ค่ะ
มีประโยคนึงที่พี่โบพูดถึงเรื่องสมัยก่อนพี่โบแบบขายอัลบั้มอย่างเงี้ยขายทีได้แบบล้านตลับอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อจ้ะ
ใช่คือหนูรู้สึกว่ามัน Amazing มากเพราะว่าของหนู 8,000 ก็คือแพ็คกันตาเหลือกแล้วก็ส่งช้าด้วยค่ะ
ของหนูมันเป็นยุคYouTube ไงต้องดูยอดวิว
อ๋อใช่อะถ้ายุคนี้ก็เทียบกับแบบน่าจะสัก100 ล้านวิวได้ไหม
ใช่ไหม หนูจะถอย ไปไหนลูก <laughs> เรามันไปเรื่อยๆเลย
หนูเป็นคนชอบพูดแล้วถอยไปเรื่อยๆหนูกลัว 4,500 ต่อไอ้ 4,500 ข้างหน้าไม่คุ้มหนูเลยต้องถอยไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเขาจะไม่เห็นหนู
ตกลงจะไปตรงนั้นจะได้ไปด้วย
อะไรอย่างนี้ อ่ะพูดไปพูดมาถอยถอยไปเรื่อยเดินเดินถอยถอยของหนูแบบว่า
อ่าได้จ้ะ
กลัวทุกคนไม่คุ้มอย่างนี้ค่ะ
ได้จ้ะ
ค่ะนั่นแหละค่ะก็มีอีกประโยคนึงที่พี่โบพูดไว้ตอนอัลบั้มล่าสุด ที่
อัลบั้มล่าสุดของพี่นี่ประมาณ10 กว่าปีที่แล้วเลยนะ
<laughs> ใช่ ซึ่งพี่โบพูด
บอกกับโปรดิวเซอร์ว่าเฮ้ยพี่ต้น ชุดนี้เรามาประกาศสัปดาห์กันหน่อยไหมพี่อะไรเงี้ยปล่อยของกันหน่อย
หนูชอบประโยคนี้มาก
ปล่อยของกันนิดนึงเพราะว่ามีแล้วอยากใช้ ไม่งั้นเดี๋ยวมันเสียของ
ค่ะ
ก็เลยจัดกันหนึ่งอัลบั้มค่ะก็คือเป็นอัลบั้มที่ทุกคนได้ยินเพลงหนึ่งในไม่กี่คนรักแท้หรือแค่เหงาอะไรพวกนี้ค่ะที่เป็นเพลงฮิตค่ะ <laughs> ขอบคุณครับ
แล้วก็ พอหนูได้ยินประโยคนั้นนะหนูหันมากระซิบพี่แทนว่า
จ้ะ
พี่แทน อัลบั้มหน้าเรามาประกาศสักดากันบ้างดีกว่า
จริงๆพูดในห้องซ้อมจริงๆ
คือหนูพูดอย่างนั้นจริงแล้วหนูก็แบบว่าพี่แทนก็แบบเอาดิแต่หนูก็บอกว่าแต่หนูยังไม่รู้นะศักดาของหนูคืออะไรแต่ว่า
เออ เออ
หนูว่าหนูได้แรงบันดาลใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันต้องมีเวลาเราทำงานมาเยอะๆเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่าความสามารถเราอะ ขีดมาอยู่ตรงนี้หรือขีดมันไปได้อีกถ้าไปได้อีกเราก็ไปให้มันสุดเพราะว่ามันหนึ่งใน ครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราได้แบบ ทุกคนได้ฟังเพลงเราอะ
ค่ะ
เราก็ไปให้มันสุดลูก
สุดยอดขอบคุณค่ะ
ครับผม เต็มที่นะพี่โบเชียร์อยู่ นะทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องอิงด้วยคือในทุกเพลงที่จะทำออกมาในวันข้างหน้า
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้น
เพลงต่อไปหนูขอร้องเพลงที่พี่ประกาศศักดาไว้
เข้าเพลง ได้เลยค่ะคุณน้อง
เหมือนหนูจะซ้อมประกาศศักดาบ้าง
ได้เลยค่ะซ้อมในคอนให้ดีที่สุดค่ะ
ได้ค่ะไป
ยินดีค่ะ
สำหรับ THREE MAN DOWN คือที่ไหนนะ
บอกไม่ได้
อ๋อเพราะว่าจะมีคอนเสิร์ตใหญ่เหรอ
ถามตอนหน้าทุกคนแบบนี้ ให้พวกผมตอบยังไง
ไม่รู้ฉันถามเอาไม่รู้นี่จริงเหรอ
ไม่รู้
อ่ะช่างมันเอาเป็นว่าถ้าเกิด THREE MAN DOWN มีคอนเสิร์ตใหญ่อย่าลืมไปดูกันนะคะโอเค
ก็วันนั้นเราคุยกัน
อ่า
ผมก็ถามอิงว่าถ้าอยากเล่นคอนเสิร์ตใหญ่อยากเล่นที่ไหน
เออ
อิงก็ตอบมาว่า
Impact Arena
แล้วผมพ่วงคำถามต่อไป
คือว่า
แล้วถ้าสมมุติว่าอิงได้ไป
อย่าลืมชวนคณะ THREE MAN DOWN ไปเล่นด้วยนะครับอย่างงี้เออได้ไหม
ได้ไหม แล้ววันนี้
นี่บอกว่าเฮ้ยได้ดิแต่ว่ายังไม่มีแผนเลยนะอะไรอย่างงี้
ตัดภาพมาครึ่งปี
เฮ้ยไม่ถึง
คุณนำไปแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่เกินนั้น2 ปี เฮ้ยปีหนึ่ง
อีกมั่วแล้ว
ปีเดียวเหรอ
ปีเดียวปีเดียว
ปีหนึ่ง
งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวคอนเสิร์ตใหญ่ Three Man Down ชวนอิงไปนะครับ
ได้เป็นคนไป
ฮะ ไม่ เดี๋ยวพวกผมไปคุยประชุมกรุ๊ปไลน์กันแป๊บนึง
อ๋อว่าให้ไปทำอะไร
ใช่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 
อ่ะแต่ว่าคุณเตเขาวันนี้เขาจะถอดเสื้อไหมอะ
เอ้ย
อ๋อไม่
คุณจะให้มือกลองผมถอดเสื้อในเวทีของคุณเลยเหรอ
ก็พิมพ์มาว่าเดี๋ยวฉันถอดเสื้อในงานแกอย่างเงี้ยฉันบอกว่ามันจะมองหน้ากันไม่ติดเอานะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อให้เตถอดเสื้อใน
เออเอาเตขึ้นจอใหญ่แล้วตอนเนี้ยเอาไง กดดันแล้วนะ
อ่ะวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับ
อ่ะ ขอบคุณ THREE MAN DOWN มากๆค่ะก็เป็นเหมือนแบบว่า เจอกันตามงานบ่อยๆแต่ว่าก็ได้คุยกันเรื่อยๆ
ใช่ครับ
แล้วก็เหมือนแบบว่าเรียกว่าเจอกันแล้วก็เริ่มร่วมทำงานกันเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกว่าอยากชวนมาขึ้นคอนเสิร์ต
แต่เราไม่ได้สนทนากันบ่อยแต่ผมรู้สึกว่าผมกับคุณเนี่ยมันสนิทกัน
เออมันเหมือนแบบว่าไม่รู้สึกได้ไหมก็รู้สึกนะ
ใช่ไหมรู้สึกไหม เออ
รู้สึกแต่ว่า บางทีอ่ะมันมีเรื่องบางเรื่องที่เราแบบเอ้ยคุยกันเรารู้เรื่อง
ใช่
รู้เรื่องปะรู้เรื่องไหมอะเพื่อนๆรู้
รู้เรื่องครับ
นั่นแหละค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่คุยรู้เรื่องโอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
งั้นวันนี้ ที่นี่คอนเสิร์ตอิ้งค์ วรันธร ขอให้ THREE MAN DOWN เล่นอีกสักเพลงหนึ่ง
ได้ครับ
จะได้ไหมคะ
ได้เลย
ขอมอบเวทีให้กับ THREE MAN DOWN ค่ะ
ไอ้ก็แนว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 เป็นกีตาร์
อ๋อเหมือนเราว่า แนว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 
ใช่อันนั้นคือกีตาร์แต่พอเป็นพิณก็จะท่องกันเงี้ยโดดีดง
โดดีดง
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็มีอีกคำหนึ่งคือคำว่า แก้มเปิ้ลเล่น
แก้มเปิ้ลเล่นไม่มีในโลกใบนี้
อ้าว เมื่อวานพี่ยังบอกหนูอยู่เลยว่าแบบแก้มหมายถึงแก้มแดง
น่าจะเป็นแก้มเปิ้ลเวิร์น แก้มเปิ้ลเวิร์นแก้มเปิ้ลเวิร์น
แก้มเปิ้นเวินอ๋อแก้มเปิ้นเวิน
แก้มเปิ้ลเวิร์น แก้มแดงต้องถามคนอีสานในนี้มีใครเป็นคนอีสานไหมครับคนอีสานอยู่ไหนคนอีสาน เฮ้ยแฟนคลับอิงคนอีสานน้อยมากเลยนะ
จริงเหรอแต่คนอีสานหน้าตาดีนะ
ใช่
อ่ะพอบอกหน้าตาดีเสียงดังขึ้น
คนตายคนตายอยู่ไหนคนตายส่งเสียง
เฮ้ยคนเหนือค่ะคนเหนือ
อ๋อ เราเปลี่ยนมาพูดภาษาเหนือกันไหม โอเค
คือหนูอ่ะ นั่นแหละมันก็เลยหนูเคยไปเล่นอีสานมาเหมือนกัน
โอเค
แล้วก็เคย ไป เล่นที่หนึ่งแล้วเหมือนมีคนเขาพูดเรื่องเต้นหน้าฮ้าน
อ๋อโอเคจริงๆเต้นหน้าฮ้านก็คือการร่วมสนุกกันเนี่ยแหละครับ
เหรอคะ
ร่วมสนุกลุกขึ้นมาเต้นอะไรเงี้ยซึ่งข้างหน้าเนี่ยกวนมากเลยโอตะข้างหน้าเนี่ยกวนมากเลย
อย่าเรียกโอตะสิเขาน่ารัก
อ๋อไม่ใช่โอตะเหรอ
โอตะก็น่ารัก
อ๋อแล้วโอเค
ทุกคนน่ารัก
ก็คือการเต้นนะครับการลุกขึ้นมาร่วมสนุกกับคอนเสิร์ต
อ่า
นั่นคือการเต้นหน้าฮ้าน
เต้นหน้าฮ้าน
ร่วมสนุกกับคอนเสิร์ต
อืม
เต้น แบบไหนก็ได้ที่เป็นเราอะไรเงี้ย
ค่ะ อ่า งั้น ทุกคนเต้นหน้าฮ้านเป็นไหมคะ เฮ้ย
ผมว่าอย่าถามเลยบังคับเขาเลยดีกว่า
เออบังคับทุกคนลุกขึ้นยืนหน่อยได้ไหมเดี๋ยวจะเต้นหน้าฮ้านกับอิงหน่อย
บังคับเลย ลุกขึ้นมานะครับลุกขึ้นมาเพลงเดียวเพลงเดียวแล้วหลังจากนี้นอนฟังไปเลย